วันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุที่ลูกค้าตีกลับมานะคะอันนี้มียอดเก็บปลายทาง วิธีการได้สติกเกอร์ลายเซ็นข้างรถไปแล้ว ให้ลูกค้าถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสินค้าผิดหรือว่าสินค้าไม่ถูกอ่ะลูกค้าก็สามารถเอาคลิปอ่ะทักมาเคลมกับทางร้านได้นะคะ แกะมาเสร็จแล้ว ลูกค้าจะได้สติกเกอร์แบบนี้ไปทั้งหมด สองข้าง ให้ลูกค้าวางสติกเกอร์ในที่เรียบๆก่อน ในที่เรียบๆแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเอาไปติด เพราะว่าสติกเกอร์อ่ะพอเวลามันม้วนไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้สติกเกอร์อ่ะมีความเป็นคลื่นๆแบบนี้ ให้ลูกค้าหาคัตเตอร์ บัตรแข็งหรือไม่ก็ผ้า ถ้าเกิดลูกค้าที่ไม่มีอันเนี้ยไม่มีบัตรแข็งอ่ะให้ใช้ผ้าได้เลย ให้ลูกค้าค่ะ ใช้คัตเตอร์ช่วยแงะ สติกเกอร์ออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าสติกเกอร์เขาจะมีความเหนียว ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยอ่ะ มันจะทำให้ลูกค้า ดึงสติกเกอร์ออกมาไม่ได้อ่ะเข้ามา แบบนี้ที่ลูกค้าบอกว่าทำไมสติกเกอร์ไม่ติดเลย แบบสมมติว่ามันมาอย่างเงี้ย ลูกค้าจะต้องมีตัวช่วยคือคัตเตอร์ช่วยแงะเขาขึ้นมาแบบนี้ แงะขึ้นมาก่อน ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าสติกเกอร์มันจะติดกับพื้นมาก เห็นไหมคะแบบนี้ พอยกขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ ให้ลูกค้าใช้ผ้า สมมติว่าที่บ้านไม่มีตัวรีด รีดกลับไปครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้สติกเกอร์เรียบขึ้นแบบนี้ แล้วพอลูกค้าไปติด ลูกค้าก็ยกได้เลย คราวนี้จะยกง่ายแล้วง่ายขึ้น เห็นไหมว่ามันยกง่ายขึ้น แล้วก็สามารถยกแล้วก็ไปติดที่รถได้เลยนะคะ